ไม่มีอะไรที่ทหารใหม่ทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ทัน ทหารใหม่แถวตรง ซ้ายหันขวาหันกับหลังหันดีมาก เป็นทหารมันต้องว่องไวอย่างนี้ ไม่เสียแรงที่จ่าได้ฝึกสอนมา
หันตรงไหนวะ
เอา เอ็งว่องไวขนาดนี้แล้ว ไหวพริบนะมันต้องไวด้วยโว้ย เอาอย่างนี้มาทั้งหมดกี่คน ทหารหัวแถวนับ มึงหลับไงเนี่ย
ครับ
ให้นับก็นับดิมีกี่คน
ก็ใครอยู่หัวแถวครับ
ผมครับ
และไม่นับเหรอครับ
นี่มึงตีจาเลยนะ นี่บังกูสั่นเชียว ทหารไหมแถวตรง หัวแถวนับ
หนึ่ง
สอง
สาม
เฮ้ยอะไรของมึงวะ เป็นทหารต้องเข้มแข็งอดทนนับมึงต้องเสียงดังฟังชัด1 2 3 4 1 2 3 4เข้าใจไหม
ครับ
ทหารหัวแถวนับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ย มึงจะเก็บกินคนเดียวเลยไงมึงไม่ให้คนอื่นนับบ้างเหรอ แบ่งกัน ทหารหัวแถวนับ
หนึ่งสองสาม
ดีมาก นับธรรมดามันธรรมดาไปเอาอย่างนี้เอาเป็นจังหวะสามท่าบ้าง